สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2564 วันพรุ่งนี้ครับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ จะมีการ ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในญัตติที่สำคัญอย่างยิ่ง คือจะมีการอภิปรายญัตติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี 10 คน 10 ท่าน โดยพรรคร่วมฝ่ายค้าน นำโดยพระท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดครับ เปิดอภิปราย กันคิดว่าวันที่ 16 17 18 19 4 วัน และวันที่ 20 กุมภาพันธ์จะเป็นวันลงคะแนน ทางรัฐบาลก็หวั่นไหวพอสมควรครับ ไปเช่าโรงแรมหรูติวเข้ม <laughs> เอาอธิบดีเอาผู้ทรงคุณวุฒิ หรือคณะรัฐมนตรีด้วยกันช่วยกัน เปิดอกกันว่าต้องช่วยกันนะอย่าแตกกันนะรัฐบาลนะ คะแนนที่ออกมาต้องได้เท่ากันนะ <laughs> ส่วนพรรคสสที่มีจำนวนไม่มาก 1 2 3 คนรวมตัวกันเป็น 16 คนครับ เขาเรียกว่าพรรคเล็ก จะรอฟังการอภิปรายของพรรคฝ่ายค้านเสียก่อนว่าจะโหวตหรือไม่โหวตให้รัฐมนตรีทั้ง10 ท่าน ในอนาคต การเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นเรื่องธรรมดาในระบอบประชาธิปไตย ถ้าฝ่ายค้านเข้มแข็งเท่าไหร่ ฝ่ายรัฐบาลยิ่งเข้มแข็งเท่านั้นครับ เพราะเป็นการตรวจสอบซึ่งกันและกันเป็นกระจกเงาสะท้อน รัฐบาลเองอาจจะ มองไม่เห็น ความถูกความผิดของตนเอง ในการบริหารราชการแผ่นดินเพราะมี ข้าราชการกระทรวงทบวงกรมมีงบประมาณซ่อนอยู่ในที่ต่างๆมากมายอาจจะดูแลไม่ทั่วถึง มีการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ รัฐบาลชุดนี้ครับต้องยอมรับความเป็นจริง แรกเริ่มเดิมทีก็มาจากการรัฐประหารของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและมาร่างรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่เอาเปรียบคู่ต่อสู้ ผมจึงคิดว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากการเผด็จมาจากการรัฐประหารเผด็จการและสืบทอดอำนาจครับที่มาก็ไม่ไว้วางใจซะแล้วนะครับที่มาอันนี้ผมไม่ใช่อคตินะครับยังไงก็ติดอยู่ในหัวใจรัฐธรรมนูญก็ไม่มีความจริงใจที่จะแก้ไข ศึกภายในคือศึกในสภาผู้แทนราษฎรศึกภายในคือศึกของพรรค ร่วมรัฐบาลว่าจะไว้วางใจกันหรือไม่อย่างไร ระวังให้ดีนะครับฝ่ายค้านชุดนี้เขาแถลงข่าวอยู่เป็นประจำว่าอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตารัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีดูแลทั้งทหารดูแลทั้งตำรวจความชีวิตความปลอดภัย อะไรอะไรก็ไปลงที่นายกรัฐมนตรีทั้งหมดครับเพราะประสิทธิภาพในการทำการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ประชาชนเขาประเมินได้ แม่ใช้งบประมาณไปก็ไม่เหมาะสม นะมีโรคโควิด -19 กลับไปซื้อเรือดำน้ำอย่างนี้เป็นต้นครับท่านทักษิณชินวัตรก็มาบอกว่าต้องใช้ต้องรู้จักอนาคตต้องรู้เท่าทันกับอนาคต เราจะทำให้ประเทศชาติถอยหลังไม่ได้ประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญฉบับนี้อย่าไปหวงไปแหนมันเลยท่านทักษิณชินวัตรว่านะครับยกเลิกไปเถอะเพราะมันไม่เป็นธรรมจริงๆรัฐธรรมนูญไม่เป็นธรรมเศรษฐกิจก็ได้รับผลกระทบครับเขานักลงทุนต่างชาติเขาจะมองรัฐธรรมนูญเขาจะมองความมั่นคงเอาเปรียบทางการเมืองหรือไม่ มามีผลต่อกิจการค้าที่เขาจะมาลงทุนที่นี่ ท่านผู้ชมครับ การใช้งบประมาณ หรือการบริหารราชการแผ่นดินไม่เป็นตามหลักนิติรัฐนิติธรรมครับกำจัดคนเห็นต่างนะครับจับกุมคุมขังลูกหลานโดยใช้ กฎหมายอาญามาตราหนักๆเมื่อไปถึงศาลแล้วศาลก็ไม่ให้ประกันตัวแม่มันมีอะไรเป็นศึกภายนอกอยู่นะครับศึกภายในท่านอาจจะยกมือผ่านแต่ว่าศึกภายนอกจากนักเรียนนักศึกษากลุ่มราษฎรปลดแอกเอาไม่อยู่แล้วนะครับ เอาไม่อยู่แล้วมีการใช้ความรุนแรง กระทบกระทั่งกันครับเจ้าหน้าที่รัฐอย่าใช้ความรุนแรงนะครับความรุนแรงไม่ก่อให้เกิดความสำเร็จใดๆทั้งสิ้นในทางการบ้านการเมืองของประเทศไทยเรา จึง ให้รัฐบาลระมัดระวังครับศึกภายในก็คุกรุ่นศึกภายนอกก็แม่ทั้ง แม่มันเอาไม่อยู่แล้วครับเขาต้องการให้ปล่อยตัวเพื่อนของเขาออกมาซะให้การประกันตัวซะมันเป็นอะไรครับการประกันตัวเนี่ย ผู้ต้องหาแม้เริ่มต้นเนี่ยเขาสันนิษฐานว่าเป็นผู้ที่บริสุทธิ์เดี๋ยวนี้มีการแทรกแซงจากหม่อมเจ้าจุลเจิมโอ้โหหรือใครต่อใครจากหมอเหรียญทองจองเวรจองกรรมผู้รักษาที่ให้การประกันตัว <laughs> โอ้มันจะไปกันใหญ่ครับระบบยุติธรรมนะผมไม่อยากเอ่ยชื่อ ผมคิดว่าเราเอาหลักกฎหมายกันดีไหมสันนิษฐานว่าผู้ต้องหาเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ให้ประกันตัวกันแค่นั้นนะครับไม่ได้มายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอะไรเองกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอกแต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผลจงอย่ากินสินบาทคาดสินบนเรามันชนชั้นปัญญาตุลาการ แม่ อ่านข่าวโซเชียลนะครับ น้องหนูอนุบาล1จนถึงป.6 ได้ค่าอาหาร20 บาทต่อวันต่อหัว รัฐบาลชุดนี้เพิ่มให้อีก1 บาทครับปี 2565 21 บาทครับลูกหลานแม่ มันน่าเจ็บใจจริงๆเอาเงินไปซื้อเรือดำน้ำมันทำไมไม่เอามาสร้างเด็กให้กินอยู่มีมันสมองที่ดี21 บาทมันจะไปพอจ่ายอะไร คุณประยุทธ์จันทร์โอชา21 บาททานก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ได้สักถ้วยแล้วครับแล้วจะให้ลูกหลานมีมันสมองมีกินอาหารครบสูตรได้อย่างไรนี่แหละครับการใช้งบประมาณที่ไม่เหมาะสมไม่สมดุลรัฐบาลชุดนี้จึงมีแผลอย่างมากมายติดตามนะครับ16 17 18 19ผมให้กำลังใจพรรคร่วมฝ่ายค้านทุกคนนะครับตั้งแต่ท่านสมพงษ์อมรวิวัฒน์ท่านชลน่านศรีแก้วท่านสุทินคลังแสงทางพรรคก้าวไกลทางพรรคหลายๆพรรคของพรรคร่วมฝ่ายค้านกับพรรคร่วมพรรคเพื่อชาติพรรคประชาชาติก็ร่วมอกร่วมใจร่วมจิตร่วมใจการเปิดอภิปรายทำหน้าที่ของท่านดีที่สุดครับและให้กำลังใจรัฐบาลนะครับอย่ากระโตกกระตากมากเช่าโรงแรมหรูติวติวยังไงก็ติวไม่ได้เพราะหากมีความผิดซึ่งหน้าคุณก็อยู่ต่อไม่ได้เขาบอกว่าหลังจากการอภิปรายแล้วจะมีคดีความจะมีการถูกถอดถอนรัฐมนตรีบางท่านบางคนติดตามนะครับ อย่ากระพริบตาครับสวัสดีครับ